เกษตรกรเขาเว้นว่างจากการทำนาเดี๋ยวจะพาไปดูอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเขาบอกว่าเลี้ยงหนูยักษ์
ครับ โอ้โฮ
หนูจริงๆนะไม่ใช่อีหนู
หนูเหรอ น้องหนูเปล่า?
ไม่ใช่หนูจริงๆเพราะเขาบอกว่าสร้างรายได้ให้กับเขาหลายหมื่นบาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มเลี้ยงหนูนาของกลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาทีมเพชรน้ำดำที่รวมกลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาเป็นอาชีพเสริม
ครับ
ดูสิครับปัจจุบันเนี่ยเขามีบ่อเลี้ยงเกือบหนึ่งร้อยบ่อ
โอ้โฮ
แต่ละบ่อเนี่ยก็มีหนูเป็นสิบตัวนะรวมๆกันเนี่ยเกือบพันตัวเลยทีเดียว
หนูตัวเล็กแน่นอนพี่ดูนะครับ
โอ้โห ดูสิคะนึกว่ากอดลูกแมวเอาไว้ <laughs> นั่นแหละค่ะที่เขากอดอยู่คุณธนากรนะคะเป็นประธานกลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาก็เล่าทีมข่าวฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยท้องนาเขาก็จะมีหนูนาอาศัยอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ชาวบ้านทางภาคอีสานเนี่ยก็นิยมจับมากินแต่ว่าปัจจุบันเกษตรกรเนี่ยก็มีการใช้สารเคมี
โอ้โฮ ดูสิ
คือหนูธรรมชาติมันน้อยลง
ดูไซซ์ดิ อันนั้นฝักข้าวโพดอะฝักยาวขนาดนั้น
ดูไซส์เนี่ยคือแบบ
แล้วดู ดตัวห่นู
เป งๆตัวเต็มๆนะเพราะว่าคุณธนากรเขาเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงเก่งมากเพราะว่าเลี้ยงมาได้
โอ้โฮ ครับ
สามถึงสี่ ปีแล้วก็มีการไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนาพันธุ์ใหญ่จากชาวบ้านที่เขาจับมาตามธรรมชาตินี่แหละ
ครับ
เขาบอกว่าการเลี้ยงหนูนาใช้พื้นที่ไม่มากเลี้ยงในท่อซีเมนต์จำกัดเลี้ยงเป็นคู่ไว้ ยี่สิบห้า วันให้เขาผสมพันธุ์แล้วก็เริ่มตั้งท้อง
ครับ อา
แม่พันธุ์หนึ่งตัวเนี่ยจะออกลูกได้ประมาณ หนึ่งถึงสิบ ตัว
ก็เยอะนะ
โอ้แล้วก็เลี้ยงไว้อีกหน่อย
ครับ
สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นเองหนูนาก็จะตัวโตเต็มที่ก็ตั้งแต่โอ้โหแต่ละตัวดูสิ
ครับ โอ้โฮ
เขาบอกว่าเจ็ดขีดจนถึงสองกิโลกรัมก็มี
โอ้โฮ อันนี้หนูใช่ไหม?
หนูเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โฮ
นี่ถ้าเกิดเจอหมอนี่หมอน่าจะกลัวนะเอ่ยว่าแล้วก็พอได้น้ำหนักเท่านี้ก็พร้อมจับขายและหากขายเป็นหนูเนื้อก็กิโลกรัมละ
เออ
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทแต่ถ้าขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ชุดละ
ครับ
เจ็ดร้อยถึงสองพัน บาทก็คือจะได้พ่อพันธุ์หนึ่งตัวแม่พันธุ์สองตัวรายได้เฉลี่ยนะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็อยู่ประมาณ
โอ้โฮ
หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน
ว้าวเออ
ใครสนใจอยากจะเพาะเลี้ยงหรือว่าจะซื้อหนูนาก็ติดต่อไปได้นะคะที่กลุ่มเพาะเลี้ยงหนูนาทีมเพชรน้ำดำโทรศัพท์สอบถาม ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเจ็ดแปด เจ็ดสี่สี่หกค่ะ
อา อะทีมงานรับโทรศัพท์หน่อยครับ เดี๋ยวน้องเอ๋ยจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สักคู่หนึ่งนะครับ
โอ้โห เห็นแล้วขนลุกอะตัวใหญ่มากเลยอะ
โอ้โฮไม่เป็นไรครับ เลี้ยงหนูแบบนี้ได้เงินครับแต่ถ้าเลี้ยงน้องหนูนี่เสียเงินแน่นอนครับ
อ่าได้เงิน อันนี้บอกใครคะ
เอ่อ บอกทีมงานครับ ทีมงานชอบเลี้ยงน้องหนูครับ
อ๋อ อ๋อแล้วไปนะไม่ใช่ตัวเอง
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับ สามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ